วันนี้มาแย่ไข่มดแดงนะครับ นี่ต้นมะม่วง นี่ผักหวานป่า โอ้ยใบเล็กนิดเดียวเพิ่งเก็บไป นี่ ต้นมะกรูด โอ้รอดตายได้ไงนี่ ต้นมะกรูดรอดตายได้ยังไงวะ มะลีอยู่แถวนี้ ผักหวานป่ามีทุกต้นนะครับ เขาบอก มันอยู่ได้อยู่นะครับ เขาบอกว่าไม่อยู่กับต้น มะม่วงแต่ก็อยู่ได้ นะครับ ต้นมะม่วง โอ้พอดีเลย อันนี้พันธุ์ เพชรบ้านลาดนะครับ โอ้ ยังเหลือหลายลูกอยู่ อร่อยนะครับ พันธุ์นี้ เดี๋ยววันนี้ ให้ทดลองชิมดู ใส่ แย่มดแดง
มันสิมีบ่